พยากรณ์ดวงชะตา 12 นักษัตรเจาะลึกดวงชะตาพุทธศักราช 2569 สำหรับคนเกิดปีฉลู สวัสดีครับ ใครที่เตรียมตัวรับพลังใหม่ๆในปี 2569 ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ เพราะผมจะมาเจาะลึกดวงชะตา 12 นักษัตรในปีม้าหรือปีมะเมีย เพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ให้เฮงปัง พร้อมด้วยวิธีเสริมดวงแก้ชง ช่วยสะเดาะเคราะห์ เปลี่ยนร้ายเป็นดี เสริมสิริมงคลให้ดวงรุ่งยิ่งขึ้น และที่พิเศษไปกว่านั้น ผมจะมาบอกเคล็ดลับเสริมดวงเฮงปังในปีม้า ด้วยสีมงคลประจำนักษัตร สีไหนถูกโฉลก สีไหนนำโชคบ้าง จะมาบอกกันในคลิปนี้ครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเลขนำโชคประจำปี 69 ปิดท้ายด้วยทิศมงคล ทิศไหนดี ช่วยส่งเสริมสิริมงคลประจำตัวคุณ เราจะไปดูกันทั้งหมดในคลิปนี้ครับ และหากใครที่ยังไม่รู้ว่าปีม้าปีนี้มีใครชงบ้าง ผมจะมาบอกให้ทราบเพื่อเตรียมรับมือ พร้อมด้วยคำแนะนำวิธีแก้ชงให้ดวงดีขึ้น ซึ่งปีนี้ดวงชะตาที่ชง 100% หรือว่าชงปะทะ คือคนที่เกิดปีชวดหรือปีหนูครับ จะเป็นการชงที่รุนแรงกว่าเพื่อน อาจจะมีเคราะห์เกิดขึ้น จึงต้องระวังไว้หน่อยครับ โดยสิ่งที่อยากฝากเตือน คือปีนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เกิดการหักเหของดวงชะตาอย่างไม่คาดคิดมาก่อน และนอกจากนี้ก็ยังมีปีชงร่วมอีก4นักษัตรครับ ซึ่งถ้าเทียบความแรงแล้วก็จะลดน้อยกว่า ปีชงร่วมทั้ง4นักษัตรได้แก่ 1. ปีมะเมียหรือปีม้า เรียกว่าชงตัวเอง เป็นปีคัก มีความรุนแรงรองลงมา สิ่งที่เกิดขึ้นมักจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต 2. คือปีเถาะหรือปีกระต่าย ชงแบบเบียดเบียน เรียกว่าปีเฮง มักจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความขัดแย้ง รวมถึงคดีความ ปีชงร่วมที่ 3 คือปีระกา หรือว่าปีไก่ เป็นลักษณะของการแตกแยก เรียกว่าปีผัว เป็นลักษณะของการแตกแยก แตกหัก เกิดการขัดแย้ง การทะเลาะ ส่วนปีชงร่วมสุดท้าย คือปีฉลู หรือว่าปีวัว เรียกว่าปีไห่ ลักษณะมักจะเกิดการถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวหา หรือถูกให้ร้ายต่างๆ ถัดมาเรามาเช็คดูกันว่า คนที่เกิดปีชงทั้ง 5 นักษัตร มีใครเกิดปีไหนกันบ้างครับ ปีชวด เรียกว่าชงตรง 100% คือคนที่เกิดในปี 2479 2491 2503 2515 2527 2539 2551 และ 2563 ต่อไปเป็นปีชงร่วม คือปีม้า เรียกว่าปีคัก คือคนที่เกิดในปี 2485 2497 2509 2521 2533 2545 2557 2569 ถัดมาเป็นปีเถาะ เรียกว่าปีเฮง คือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2482 2494 2506 2518 2530 2542 2554 2566 ถัดมาปีระกาหรือปีผัว คือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2488 2500 2510 2512 2524 2536 2548 2560 2572 สุดท้ายปีฉลูหรือปีไห่คือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2480 2492 2504 2516 2528 2540 2552 2564 เราดูปีชงกันไปครบทั้งหมดแล้วต่อจากนี้เราก็มาดูวิธีแก้ชงกันบ้างครับเพราะของทุกอย่างมันมีวิธีแก้ทั้งนั้นซึ่งวิธีแก้ชงก็ทำได้หลากหลายครับแต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญเพื่อสร้างพลังงานบวกเสริมบารมีและสิริมงคลให้กับตัวเองโดยเริ่มจาก 1. ไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะเป็นวิธีแก้ชงที่ดีที่สุดครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่ปีชง 100% ก็คือปีชวดให้ไปไหว้ขอพรที่วัดจีนหรือศาลเจ้าที่มีองค์ไท่สวยเอี๊ยะอย่างเช่นวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยี่เพื่อขอให้ท่านคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆและเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นครับ และ 2. คือการทำบุญทำทานอย่างการบริจาคโลหิตหรือทำบุญลงศพก็จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องเคราะห์กรรมหรืออุบัติเหตุร้ายแรง การปล่อยชีวิตสัตว์ก็อย่างเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเสริมเมตตาบารมีและเสริมสร้างบุญใหม่ทำทานบริจาคเงินบริจาคสิ่งของหรือช่วยเหลือผู้ยากไร้เป็นทานบารมีที่มีอานุภาพมาก ช่วยเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีได้ วิธีแก้ชงข้อที่ 3 คือถือศีลปฏิบัติธรรม หากใครพอมีเวลาก็ลองไปถือศีลปฏิบัติธรรมสัก3วัน7วันครับแล้วแต่ใครจะสะดวกโดยเฉพาะคนที่เกิดปีชงปีปะทะนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเวลาไป ก็ให้เน้นหมั่นทำความดีรักษาศีลทำจิตใจให้สงบและบริสุทธิ์อยู่เสมอ ไม่คิดร้ายไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเช่นกันครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่เกิดปีชงทั้ง5นะครับ คือการดำเนินชีวิตต้องอาศัยความรอบคอบให้มากขึ้นมีสติไม่วู่วามไม่ใจร้อน จะขับรถก็ต้องระมัดระวังให้มากครับโดยเฉพาะยามวิกาลถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านยามค่ำคืนครับรักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดี ช่วงนี้ยังไม่ปลอดภัย และควรหลีกเลี่ยงการไปงานศพถ้าไม่จำเป็นนะครับ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวหรือว่าญาติสนิทกันจริงๆก็ควรเลี่ยงครับ และไม่ว่าใครจะชงหรือไม่ชงก็ตามครับการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทจะช่วยให้รอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายต่างๆไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่าปีม้าธาตุไฟมีพลังร้อนแรงมากในรอบหลายปีทีเดียวครับ ถ้าส่งผลดีก็ดีแบบพุ่งทะยานแต่ถ้าส่งผลร้ายก็น่ากลัวทีเดียวครับ ซึ่งความจริงแล้วคนที่ปีชงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโชคร้ายเสมอไปนะครับแต่จะเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากกว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เพราะบางคนชงแล้วรวยก็มีนะครับ แต่เพื่อความสบายใจก็ไปแก้ชงจะดีที่สุดครับ และต่อจากนี้เรามาดูดวงชะตาอย่างละเอียดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือวางแผนชีวิตและต่อท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงเราไปเริ่มดูกันเลยครับ ดวงชะตาปี 2569 พยากรณ์สำหรับปีฉลู เป็นปีชงร่วม และเป็นปีแห่งการประคองตัวเพื่อรอโอกาสที่ใช่ ปีนี้คือปีม้าธาตุไฟ ม้าพุ่งทะยานไปข้างหน้าสู่เป้าหมายในชีวิต สวนทางกับปีฉลูที่เป็นปีชงร่วม เป็นปีของการประคับประคอง เอาตัวรอด อย่าว่าแต่พุ่งทะยานไปข้างหน้าเลยครับ แค่ผ่านไปให้ได้ในแต่ละวันก็ยากแล้ว ปีนี้คงไม่ใช่ปีของชาววัวนะครับ อย่าเพิ่งไปแข่งกับใคร ลดความทะเยอทะยานลงมาหน่อย หยุดพัก ตั้งสติ ปรับแผนใหม่ จะเป็นลักษณะของดวงตั้งรับมากกว่า ไม่ใช่เชิงรุกครับ เน้นประคองตัว สั่งสมประสบการณ์ สั่งสมความรู้ให้รอบด้านมากขึ้น วางแผนระยะยาว เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม ปีนี้แนะนำให้อยู่นิ่งๆนะครับ อย่าไปมีปากมีเสียงกับใคร อย่าไปขัดแย้ง ขัดแข้งขัดขาใคร เพราะอาจจะเจ็บหนักได้ ลำพังอยู่เฉยๆ ก็ไม่วายมีคนเอาเราไปนินทา ว่าร้าย ถูกใส่ความต่างๆนานา ไม่ได้ทำอะไรก็โดน ยิ่งทำก็ยิ่งไปกันใหญ่ ปีนี้ชาววัวให้อยู่ตั้งหลักก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับ ถ้าที่ผ่านมาทำแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จ เงินทองยังไม่เข้าเป้า ปีนี้ให้หยุดก่อนครับ วางแผนกันใหม่ วางแผนแบบระยะยาว เน้นวางรากฐานให้มั่นคง ต้องเข้าใจบทบาทที่เล่น รู้จักตัวเอง ไม่โชว์พลังมากเกินไป แล้วก็มองหาคนช่วยเหลือด้วยนะครับ มองหา connection ที่สามารถมา support กันได้ในอนาคต วางรากฐานรายได้ไว้หลาย ๆ ทางครับ เพราะอย่าลืมว่าปีนี้ปีชง ถึงจะไม่ได้ชงปะทะก็ตาม แต่ก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยทีเดียวครับ ทางด้านการเงิน ปีนี้เงินทองรายได้อาจจะไม่ได้พุ่งทะยานรวดเร็วมากนักนะครับ จะเป็นแบบเรื่อยๆ แต่ว่ามั่นคง แถมยังมีจังหวะโชคหล่นทับบ้างเล็กน้อยครับ มีเข้ามาเป็นระยะในหลายเดือนทีเดียวครับ แต่ถ้าไม่ได้จากโชคลาภก็จะได้จากรายได้ทางอื่นเสริมเข้ามาครับ ที่สำคัญปีนี้ใครที่ได้เงินได้ทองเยอะขึ้น ก็อย่าอวดรวยนะครับ เพราะจะมีคนอิจฉาเยอะ คนรอใส่ร้ายก็ไม่น้อย ไม่งั้นก็ถูกยืมเงินครับ เน้นอยู่แบบพอเพียง พอกินพอใช้ ไม่ต้องไปอวดใคร จะปลอดภัยที่สุดครับ ส่วนทางด้านการงาน ปีนี้ไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับ ต้องระวังหลายเรื่อง ทั้งปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงาน โอกาสในความก้าวหน้า เจ้านายไม่สนับสนุน มักโชคไม่ดีในเรื่องงานอยู่บ่อยๆ ทำงานผิดพลาด เสียหาย งานหนักเหนื่อยขึ้น แต่ผลงานไม่มี ถ้าใครกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ แล้วรู้สึกว่ามันตัน ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับ ที่จะย้ายงานเพื่อยกระดับตัวเอง หรือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆ ปีนี้ก็ทำได้ครับ เป็นจังหวะที่ดีด้วย ที่สำคัญอย่ารอโอกาสให้มาถึงตัวครับ แต่ให้วิ่งเข้าหาสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เริ่มต้นทำอย่างจริงจัง ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก แสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ครับ ไม่ว่าจะเจ้านายเก่าหรือว่าเจ้านายใหม่ แสดงให้เห็นกันชัดๆอย่าทำตัวเงียบและหวังว่าพวกเขาจะรู้ได้เองไม่มีทางหรอกครับ ที่สำคัญคือเราต้องพร้อมก่อนต้องแม่นทั้งทักษะความชำนาญความรู้ความสามารถต้องเพิ่มเรื่องเหล่านี้เข้าไปมากๆครับ ถ้าทำได้แบบนี้ก็รับรองว่าต่อให้เป็นปีชงก็เถอะครับไม่มีอะไรจะมาหยุดคุณได้ ส่วนคนทำธุรกิจก็ต้องกล้าคิดกล้าทำครับกล้าทดลองอะไรใหม่ๆจะช่วยทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น เรื่อง connection ปีนี้ก็สำคัญมากทีเดียวนะครับ และวันข้างหน้าธุรกิจของคุณจะเหมือนติดปีกใครก็ตามคุณไม่ทันครับ ส่วนด้านความรักปีนี้ความสัมพันธ์ก็เป็นไปแบบขึ้นๆลงๆผันผวนตลอดเวลาครับเหนื่อยหน่อยแต่บรรเทาได้ด้วยการพูดคุยทำความเข้าใจกัน สำหรับคนโสดใครที่ตั้งสเปคไว้สูงอาจต้องลดมาตรฐานลงมาหน่อยครับเปิดใจอีกนิดออกไปเจอผู้คนไปทำกิจกรรมบ่อยๆก็จะมีโอกาสได้เจอคนดีๆครับ สำหรับครอบครัวปีนี้ดีมากครับสำหรับการมีลูกมีบุตรเพราะว่าเด็กจะนำพาโชคนำพาความอบอุ่นเข้ามาในบ้าน มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาครับ ส่วนเรื่องสุขภาพปีนี้คือจุดอ่อนที่สุดในตัวคุณนะครับเพราะมีโอกาสจะเจ็บป่วยแบบงงๆมีโรคแปลกๆที่ไม่เคยเกิดมาก่อนมีอาการเรื้อรังรักษายากโดยเฉพาะในเรื่องของการนอนหลับระบบย่อยม้ามกระเพาะต้องระวังให้มากครับดูแลตัวเองให้ดี เลี่ยงอาหารเย็นอาหารแช่แข็งเน้นประเภทอาหารอุ่นย่อยง่ายอย่างเช่นโจ๊กข้าวฟ่างมันเทศหรือมันสำปะหลัง สำหรับคนที่มีอายุให้ทำกิจกรรมแบบเบาๆอย่างเช่นเดินช้าๆอย่าวิ่งนะครับหรือทำโยคะไทเก๊กเป็นต้นครับ และที่ต้องระวังเป็นพิเศษอีกเรื่องก็คือเรื่องของอุบัติเหตุครับมีโอกาสเกิดขึ้นสูง ควรขับขี่รถด้วยความระมัดระวังและมีสติอยู่เสมอครับ และสุดท้ายอย่าลืมไปแก้ชงนะครับเพื่อสะเดาะเคราะห์เปลี่ยนร้ายเป็นดีวิธีการแก้ชงมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอกต่อจากนี้ครับ สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงเสริมสิริมงคลประจำปี 2569 เริ่มจากสีมงคลประจำตัวก่อนเลยครับที่จะช่วยเสริมดวงเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเสริมสง่าราศีปีนี้ให้ใช้สีม่วงสีน้ำตาลสีเหลืองเป็นหลักครับ ทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้ต่างๆควรเน้นเป็นสีมงคลเหล่านี้ครับ เสริมดวงด้านต่อมาควรเสริมด้วยเลขนำโชคปีนี้คือเลข1801ครับก็นำไปใช้ได้ทุกอย่างครับอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถรหัสผ่านเป็นต้นครับ เสริมดวงด้านสุดท้ายก็คือทิศมงคลครับทิศที่ถูกโฉลกกับดวงคุณบางครั้งทิศเหล่านี้ก็จะนำข่าวดีนำเรื่องดีๆมาให้เรียกว่าเป็นทิศให้โชคแก่คุณก็ได้ครับ ได้แก่ทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้3ทิศนี้เป็นทิศมงคลสำหรับคุณในปี 2569 นี้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบแต่ความโชคดีคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจทุกประการครับกิจการงานเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงมีความสุขกายสุขใจผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีตลอดปีม้า 2569 ครับ